สวัสดีค่ะ วันนี้เริ่มต้นเซอร์ไพรส์นิดนึงนะคะ พอดีว่าตอนเช้าวันนี้นะคะ เจอว่า astrophytum มีรอยฟันของสัตว์ชนิดหนึ่งนะคะที่มากัดแทะต้นค่ะ เนี่ยค่ะ gymno ก็โดนไปด้วยนะคะ แล้วก็ gymno หลายๆต้นฝักแคคตัสที่เคยติดนะคะ หายหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นนี้นะ ถ้าใครดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เขามีฝักที่ เอ่อ ติดเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้นนี้ก็โดนแทะเหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ ศัตรูพืช นอกจากจะมีเพลี้ย มีอึ่งอ่างมาขุดดินนะคะ มีหอยทากก็ยังมีสัตว์ชนิดนี้ค่ะ ซึ่งไม่ทราบว่าเป็นอะไรแน่ เพราะไม่ได้เห็นกับตานะคะ แต่สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นหนูก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ เอ่อ อย่างต้นนี้นะคะ สีม่วงๆดำๆเนี่ยค่ะ เขาก็มีฝักใกล้สุกแล้วนะคะ ถ้าดูคลิปก่อนหน้านี้เมื่อวานนี้เองนะคะ ดูเขาทิ้งซากฝักต้นเมื่อสักครู่ไว้ให้ดูต่างหน้าด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ฝักของ mammillaria นะคะ ของแมมขนนกขาวที่อยู่ตรงเนี้ย สองสามฝักหายไปหมดเลยนะคะ ไม่เหลือซากไว้ให้ดูด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ น่าจะไม่ใช่นกนะคะ เพราะว่าที่บ้านเอาไว้ในโรงเรือน ซึ่งจะมีประตูมีตะแกรงกันนกเข้ามาอยู่นะคะ และนี่ดอกหางสิงก็หายไปด้วยนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นฝีมือสัตว์ชนิดนี้หรือเปล่า เพราะว่าไม่เห็นซากที่ร่วงอยู่ใต้พื้นก็ไม่มีค่ะ เนี่ยค่ะ บางทีก็รู้สึกแย่เหมือนกันนะคะที่อ้าวอยู่ดีๆฝักหายนะคะ แล้วก็ลำต้นต่างๆเนี่ยโดนแทะไปเยอะเลยนะคะ ต่อไปถ้าเขามารบกวนบ่อยๆนะคะ และเราก็ไม่ค่อยมีเวลานะคะ ก็อาจจะเปลี่ยนมาเลี้ยงไม้พวกไม้ใบแทนนะคะ เนี่ยค่ะ มีดึงออกจากกระถางด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ แต่อย่างน้อยก็ยังเหลือต้นอื่นๆอยู่นะคะ ก็ดูแลกันต่อไปค่ะ เนี่ยค่ะ หวังว่าเขาจะไม่กลับมารบกวนอีกนะคะ มาทีนี่คือหายไปเยอะเลยค่ะ ต้นสวยๆของเราก็กลายเป็นมีตำหนิไปหมดเลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนเคยเจอประสบการณ์แบบนี้ก็ลองแชร์มาดูนะคะว่าน่าจะเป็นสัตว์ชนิดไหนแล้วแก้ปัญหาแบบนี้อย่างไรบ้างนะคะ เพราะว่าที่บ้านเลี้ยงมา สี่ถึงห้า ปียังไม่เคยเจอแบบนี้เลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ